เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ บ่ายวันที่ 21 ธันวาคม 2565 ศิษย์เก่าสัมมาสิกขา ได้ช่วยกันขนสินค้าประเภทไม้กวาด เครื่องจักสานต่างๆ จากวิสาหกิจชุมชนของชุมชนต่างๆ ในหลายจังหวัดที่มาร่วมกันผลิตสินค้า ไม่ว่าจะเป็นยโสธร อุบลราชธานี และอีกหลายจังหวัด ซึ่งห่างจากอุบลราชธานีประมาณ 80 กิโลเมตร การซื้อสินค้าจากวิสาหกิจชุมชน นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ที่มีการสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน ยังเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านให้มีรายได้ และเป็นการส่งเสริมการทำสัมมาอาชีพ ที่สามารถพึ่งพาตนเอง โดยใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น สินค้าที่เอามาลงในวันนี้ ได้แก่ไม้กวาดจำนวน 10,000 ด้าม กระติบข้าวจำนวน 2,000 ถึง 3,000 ใบ กระด้งจำนวน 3,000 ใบ ตะกร้าจำนวน 600 ใบ และอีกมากมาย
ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร
พอวันนี้จะมีไม้กวาด แล้วก็มีกระติบข้าว มีกระด้ง มีหวด มีตะกร้า มีหมวกค่ะ มีหลายอย่าง มันก็ตอนนี้ก็คือไม้กวาดวันนี้ 10,000 ใบ แล้วก็มีกระติบข้าวอยู่ 2,000 เกือบ 3,000 ใบค่ะ แล้วก็มีกระด้งประมาณ 3,000 ใบ นะคะ แล้วก็มีตะกร้าประมาณ 600 ใบค่ะ 600-700 ใบ เราเอามาจาก หลายๆที่ค่ะ มาจากสิรินธรคือมันมีกลุ่มเขาทำไม้กวาดก็มีอยู่ในตัวเมือง ในเขตจังหวัดอุบลนะคะ ค่ะ แล้วก็กระติบข้าวก็มาจากยโสธรอะไรก็มี ค่ะ คือต่างจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่อุบลก็มี สภาวะธรรมก็คือหนึ่งเราก็ได้ช่วยชาวบ้านเนาะ ไม่ว่าจะอาจจะบางตัวก็ไม่ใช่ในเมืองไทย แต่เราก็เหมือนได้อนุรักษ์อาชีพไว้ เพราะว่าคนก็จะ เหมือนกับว่าคนจะทำน้อยไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่ได้ไปเรียนรู้ ก็มีแต่คนที่ผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละที่ยังทำแต่ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันไม่มีคนสืบต่อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนกับว่า ถ้าเราไปแล้วมันก็เหมือนกับว่า เราไปทำ ส่งเสริมอาชีพเขา ให้รู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ท่านสมณะ สิกขมาศ ชาวชุมชน ศิษย์เก่าสัมมาสิกขา และนักเรียนสัมมาสิกขากว่า 60 ท่าน มาบำเพ็ญคุณร่วมกัน ทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และความพร้อมเพรียงในการทำกิจกรรมต่างๆ แสดงถึงการเกื้อกูล ช่วยเหลือกันในระบบสาธารณโภคี เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ